วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ทางจังหวัดได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในการทำความสะอาดพื้นที่ตลาดสดทุกแห่งในเขตเมืองมหาสารคาม เพื่อทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อย รวมไปถึงตลาดสดทุกแห่ง สืบเนื่องมาจากว่าตลาดจะเป็นที่ชุมนุมคนเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าเนี่ยซึ่งมาจากในหลาย ๆ แห่งในหลายพื้นที่ก็เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เราก็เลยได้มีการปูพรมทำความสะอาดตลาดสดทุกแห่ง ในเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม ตลอดรวมไปถึงในเขตเทศบาลตำบลท่าขอนยางตำบลขามเรียงของอำเภอกันทรวิชัยด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากกิจกรรม Big Cleaning Day ที่ได้จัดขึ้นพร้อมกันนะครับ เต็มพื้นที่เสี่ยงสูงแล้วเนี่ย เรายังได้มีการปูพรมตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ประชาชนทุกคนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม รวมไปถึงในเขตเทศบาลตำบลขามเรียง เทศบาลตำบลท่าขอนยาง เต็มพื้นที่นะครับ เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีความมั่นใจว่าทางราชการได้พยายามดำเนินการทุกมาตรการที่จะสามารถที่จะสกัดกั้นการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามจะหมดไปโดยเร็ว ประชาชนทุกคนก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไป